เมืองทองทีวีมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะมีโปรแกรมลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมโอสถสภาที่สนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมไทยพรีเมียร์ลีกของเรานั้นว่างเว้นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้กับทีมชาติแคเมรูนรวมไปถึงทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกนะครับที่มีโปรแกรมลงสนามชิงแชมป์เอเชียในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้หลายทีมในสโมสรไทยพรีเมียร์ลีกต้องมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเพื่อรักษาสภาพความฟิตของนักเตะให้ยังคงอยู่นะครับเช่นเช่นเดียวกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหลังจากที่ลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมพังงา เอฟ ซี รวมไปถึงภูเก็ต เอฟ ซี มาแล้วนั้นนะครับคราวนี้แฟนคลับกิเลนผยองของเราสามารถรับชมการอุ่นเครื่องของขุนพลกิเลนผยองของเราได้แบบชิดติดขอบสนามเลยล่ะครับโดยทั้งคู่จะลงสนามอุ่นเครื่องกันในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกา ทางสโมสรของเราจะเปิดขายบัตร เฉพาะอัฒจันทร์ฝั่ง W เท่านั้นนะครับ ในราคา ห้าสิบ บาท เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้จะมีคอนเสิร์ตของตู่ภพพรที่บริเวณธันเดอร์โดมครับ ใครที่คิดถึงขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหรือกระหายอยากจะมีเกมฟุตบอลชมกันนะฮะ ก็อย่าลืมตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรา ถึงแม้ว่านักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหลายต่อหลายคนจะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติก็ตามทีนะครับ แต่ว่านักเตะคนอื่นๆนะครับ ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามก็จะได้มีโอกาสโชว์ผลงาน โชว์ฝีเท้าให้กับแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้ชมกัน เราจะได้เห็นพี่ตาวิษณุศักดิ์แก้วเรืองกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงน้องๆเยาวชนหลายต่อหลายคนอย่างต้าสุพรปิณกาตาโพว่าจะเป็นเจ้ากลิ้งศิวกรจากขูประสาทฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใส ก็จะได้เล่นเคียงข้างกับพี่โก้ดัสกรทองเหลารวมไปถึงมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็มาลุ้นเอาใจช่วยให้พี่ก๊อฟวุฒิชัยทาทองทำประตูในฤดูกาลนี้ให้ได้สักทีนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ฟอร์มที่โดดเด่นของเคลตันซินวาที่ยิงประตูกันมาอย่างต่อเนื่องจะร้อนแรงเมื่อเจอทีมเก่าอย่างโอสถสภาได้หรือไม่นั้นแหมมันน่าดูน่าชมจริงๆเลยล่ะครับ พรุ่งนี้นะครับเจอกันที่สนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาครับ บัตรราคาเพียงแค่ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ แล้วเจอกันที่สนามนะครับ